สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมจากศูนย์จัดส่งตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกในราคามูลนิธิทั่วประเทศนะครับ อันนี้ต้องกราบอนุโมทนาบุญแด่ท่านคณะเจ้าภาพด้วยนะครับ อันนี้คือท่านได้สั่งทำป้ายอลูมิเนียมด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็คืออันนี้เป็นการถวายตู้และก็หนังสือพระไตรปิฎกไปที่วัดนะ แล้วก็เพื่อถวายให้ท่านพระภิกษุสงฆ์นะครับ ท่านได้ได้ศึกษาหลักพระธรรมคำสอนเนาะ อันนี้ อันหนังสือพระไตรปิฎกนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังสือพระไตรปิฎกชุด สี่สิบห้า เล่มภาษาไทยนะครับ แล้วก็อันนี้คือตู้พระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอา อ่าป้ายชื่อของท่านเจ้าภาพนะครับ แล้วก็คำอุทิศส่วนกุศลนี้นะครับ ผมก็คือจะติดตรงคอตู้ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีช่างนะครับ เขาทำการขันน็อตนะครับ ยิงสกรูให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับ เป็นงานไม้ ทั้งหลังเลยนะครับผม แล้วก็เดินเลยเส้นทอง ลงรักปิดทอง ประดับกระจกสีนะครับ ราคาตู้หลังนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเนี่ยด้านข้างของตู้นะครับ ความสูงนะ สูงกว่าผมอีก ตู้หลังนี้สูงเมตรแปดสิบเซนนะ สูงมากนะครับผม ราคาไม่แพงด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท งานไม้เบญจพรรณนะครับ งานไม้แท้ๆเลยครับผม แค่ว่าไม่ใช่ไม้สักเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ราคานะครับไม่แพงเลยนะครับ ราคานี้มานานมากแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะทำป้ายแบบนี้ให้นะครับ ส่วนป้ายอันนี้เป็นงานอลูมิเนียมแท้นะครับ ปิดอ่าสีทองแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือป้ายเจ็ดร้อยบาทนะ แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกครับ อันนี้คือเขาขึ้นรถไปแล้วนะ หนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยจะราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นปกสีเหลือง จัดพิมพ์โดยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดนะที่สนใจนะครับ ตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับ ก็สามารถแคปภาพนะครับ แล้วก็แอดไลน์มาคุยกับพี่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ เพราะว่าพี่เขาดำเนินการจัดส่งทุกวันทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ นอกเหนือจากตู้หลังนี้นะครับ ก็ขอดูตู้พระไตรปิฎกแบบอื่นๆได้นะครับ เมนเมนนะครับ ก็คือว่าจะต้องบอกก่อนนะครับว่าเราใช้หนังสือพระไตรปิฎกแบบไหนนะครับ หรือว่าลองไปถามกับทางเจ้าหน้าที่เขาก่อนก็ได้ครับ ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอด TRILAKBOOKS เติม S นะ ส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับที่ศูนย์นะครับ ที่ศูนย์เนี่ยอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ติดกับวัดญาณเวศกวันนะครับ ตรงพุทธมณฑลองค์พระนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็คือโซนโซนหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ ผมค่อยจะพาไปดู อีกอาคารหนึ่งนะครับ ซึ่งอาคารนี้ก็จะอาคารขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่าอาคารหอพระไตรปิฎกนะครับ ขอบคุณครับ